สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมเองนะฮะลองวี วันนี้ ทำไมมันสว่างแปลกๆวะอะไรแบบนั้นนะครับ ผมจะพาไปดูนะครับ อันนี้คือในห้องครัวเลยนะฮะ ว่ามันเป็นสิ่งที่อะไรก็ ไม่รู้นะครับ โดนปะเนาะเนาะ โอเค อย่างที่ ตอนนี้นะครับผมต้องมาอัดในห้องครัวนะเพราะว่าจะรีวิวบ้านครับ แต่บังเอิญฝนนะครับ มันแบบมันตก เลยต้อง ส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี สามนะ อันนี้คือ อี พี สองนะครับ ที่ได้รีวิวแล้วนะครับ อี พี สองที่ผมได้รีวิวเนี่ยก็จะมารีวิวในห้อง ห้องครัวนะครับ มารีวิวที่ห้องครัวนะ แล้วเหมือนว่ามดจะไต่มาหาโทรศัพท์ผมทำไม มดนะครับ มันปีนมา นี่ ก็ปีนมากินอาหารนะครับ อาหารเป็นผักครับเป็นผัก โอเคถ้ายังเห็นแล้วครับ ก็ กดไลค์นะคะกดแชร์แล้วกดซับไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ทั้งหมดนะครับ นะ โอเค เราไปลุยกันเลยนะฮะ มา ยกกล้องก่อน โอเคนะฮะ ส่วนแรกนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของ ตู้กับข้าวนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นส่วนของตู้กับข้าวนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ก็อาจจะแบบไม่ค่อยหรูหรานะครับ สิบสองซับเองนะ โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวจากทางข้างล่างแล้วก็ ขึ้นไปยังข้างบนนะฮะ ยังมีส่วนนี้ที่รีวิวอีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างล่างกันก่อนนะฮะ เงาผมอาจจะบังๆนิดหน่อยนะ ต้อง มันจะมีอยู่ตรงนึงอะฮะ ตรงไหนวะ ตรง ตรงนี้ครับ ตรงนี้มันเป็นแบบเป็น เนี่ยนิ้วผมชี้อยู่ครับ ตรงยังไงมันเป็นรอยดำๆอะครับ ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะ แต่เช็ดไม่ออกครับ ผม มันเป็นอะไรไม่รู้อะครับ ออกยังวะ ยังไม่ออกนะฮะ นี่ก็เป็นจานนะครับ เป็นจานไม่ขอไม่ระบุแล้วกัน เป็น ผ้านะครับ แล้วก็ประกบจานตรงนี้นะคะ ดูข้างล่างกันนะครับว่ากระติกข้าวครับ นี่ แล้วก็มีไข่ ไข่ไก่นะครับ กระติกน้ำนะฮะ ครกนะครับ มี สากกระเบือนะครับ นี่นะฮะแบบโจรเข้าบ้านจะเอาสากตีหัวนะครับ เออ เดี๋ยวเราขยับไปข้างในบ้างนะฮะ ก็จะมี ผมว่าหยิบออกมาเลยดีกว่านะฮะ เดี๋ยวจะไม่เห็นกันหมดนะครับ นะเดี๋ยวจะไม่เห็นกันหมดนะฮะ อันนี้คือกำแพงห้องน้ำครับ แล้วร่องข้างบนก็จะเป็นทางหน้าของห้องน้ำ เป็นร่องข้างบนใช่ไหมห้องน้ำเป็นฝนตกค่อนข้างที่จะอันตรายนะฮะ มีฝาหม้อนะครับ มีฝาหม้อนะฮะอันนี้ มี เป็นเกลือนะครับเป็นน้ำตาลนะ กะปินะครับกะปินะเป็นน้ำพริกกะปิ มีอะไรอีกครับเป็น อะไรไม่รู้นะฮะผมก็ไม่ค่อยรู้จักแล้ว แล้วก็มีอีกนะครับแล้วก็มีเป็น พริก พริกนะครับแล้วก็มีเป็นกระเทียม แล้วก็เป็นพริกป่นนะครับเป็นพริกป่นหรือภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าพริกขี้หนูครับ แล้วก็พริกตัวเป็นๆเลยครับแล้วก็มีเกลืออยู่ข้างในนะครับ ประมาณนี้นะฮะ นี่ครับ เขาใช้ชีวิตอยู่แบบบ้านๆเลยนะครับ ถามว่าผมอายเขาไหม <laughs> เออครับ นี่เลย ครับแล้วก็ขยับเข้าไปข้างในเลย อันนี้ก็จะเป็นทางด้านของหม้อชาบูนะครับ อ่า ก็มีเป็น เอ่อเป็นน้ำตาลนะครับเป็นน้ำตาล น้ำตาลบริสุทธิ์นะฮะ ชูก้า อันนี้เป็นเกลือนะครับเป็นเกลือนี่ อาจจะไม่ชัดนะครับอันนี้เป็นเกลือนี่อ่าเป็นเกลือครับเป็นลูกบอลเลย เป็น ที่เอาไว้นึ่งนะครับมีที่เอาไว้นึ่งนะครับเป็นประตูออกไปข้างนอกครับแต่ว่า มีสายล็อกอยู่นะครับ เป็นทางด้านของ เตาแก๊สนะครับเป็นเตาแก๊สนะฮะ เป็นอันนี้ตรงนี้เคยเป็นเครื่องซักผ้ามาก่อนนะฮะอันนี้คือบ้านใหม่ของผมนะครับแต่สองปีละ ครับตรงนี้ก็จะเป็นทางด้านของหม้อข้าวนะฮะของไม่เปิดแล้วกันนะครับ เป็น ที่ครอบครับเป็นที่ครอบข้าวนะอันนี้ก็เป็นข้าวกับอะไรไม่รู้นะครับ แล้วก็มีเป็นถาดนะฮะขอ ส่วนอันนี้ก็จะมีเป็น มีปลาทูนะครับเป็นประตูปลาทูนะครับ ผมก็แช่แมสไว้อยู่นะฮะ ใช้มาวันนี้แล้วก็เป็น น้ำยาล้างจานนะครับอันนี้เป็นน้ำยาล้างจานนะ เวลาทำอาหาร เวลาแบบล้างจานอันนี้เป็น อันนี้เอาไว้ทำความสะอาดอันนี้นะครับอันนี้เตะได้นะฮะผมจะขอไม่พูดถึงมันมากครับสกอตไบรท์นะครับ อย่างละ นี่ก็สกอตไบรท์ฮะ อันนี้เป็นขี้ที่ขัดหม้อครับอ่าที่ขัดหม้อนะครับเก็บไว้ที่เดิม โอเค แล้วก็ มีตรงไหนอีกเปล่า เอ๊ะมีข้างล่างด้วยฮะ อ่าตรงนี้เป็นก๊อกน้ำนะเป็นซิงค์ล้างจานนะตรงนี้ก็จะมีเศษข้าวข้างในด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาขยับมาดูข้างล่างมั่งโอ้โหยังมืด เดี๋ยว เปิดไฟสักหน่อยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นทางหน้าของเนี่ยครับเป็น เอ่อ ผมลืมเปิดไฟนะฮะตรงนี้นะใครเห็นบ้าง อ่าอยู่ตรงนี้นะครับเป็น เป็นท่อน้ำนะครับมันรั่วนะฮะผมก็เลยต้องเอากระมังมา วางนะครับแล้วข้างบนนี้ก็จะเป็นทางด้านของกระทะแล้วก็หม้อมีกระมังอีกอันหนึ่งนะครับตรงนี้ก็เป็นผ้าคีริ้วนะครับเป็นรั้วเอาไว้กั้นหมานะตรงนี้มันพังแล้วนะครับแล้วก็เป็นถุงพลาสติกนะครับแบบเวลาย้ายบ้านเราก็จะใช้อันนี้แล้วก็ ถังอันนี้อีกอันหนึ่งนะเป็นถังพลาสติก มาดูข้างบนนะครับ เดี๋ยว มาดูเครื่องครัวเครื่องใช้กันบ้างนะครับเครื่องครัวเครื่องใช้ก็มีเป็นพริกป่นนะฮะ พริกป่นภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าพริกขี้หนูครับ พริกป่นเขาก็เรียกว่าพริกขี้หนูปะเออนะฮะ ฮะตัวนี้เป็นทางด้านของรสดีนะครับอ่ารสดีแล้วก็มี ซอสนะครับเป็นซอสพริก ศรีราชานะครับเดี๋ยวเราจะรีวิวข้างในก่อนนะฮะเราไว้ข้างนอก ซอส หอยนางรมครับ ซอสมะเขือเทศ ปลาร้าฮะ แล้วก็มีเป็น ซอสหอยนางรมอีกอันหนึ่งครับกระเทียมดองนะ มีเป็นซอสน้ำจิ้มแจ่ว เห็นปะนี่น้ำจิ้มแจ่วนะครับ อุ้ยมดไต อันนี้ก็เป็นซอสเด็กสมบูรณ์นะฮะ นี่เป็นซอสเด็กสมบูรณ์นะฮะอันนี้ มันก็จะเป็นน้ำมัน น้ำมันงาครับแล้วก็เป็น น้ำปลา ปลาร้าเออใช่ปลาร้าครับตรงนี้ก็จะเป็นน้ำปลา เป็นเกลือนะฮะพริกไทย นะ ตรงนี้ครบแล้วครับเครื่องครัวเครื่องใช้ ต่อไปเรามาดูเครื่องครัวกันบ้างครับ ตรงนี้จะเป็น ไฟแช็กนะครับแล้วก็ ที่จุดนะครับ ไฟชาร์จแบบพวกยากันยุงนะฮะอย่าไปจับมันมากแล้วกัน ที่ตองอะเอาไว้ล้างผักนะครับ อันนี้ก็เป็นหม้อนะครับเป็นหม้อคล้ายๆกันเลยนะฮะอันนี้เอาไว้หุงแกงครับ นะ ที่ผมไม่ระบุพื้นที่เว้ยเพราะว่าผมกลัวโจรเออโจรมันจะมาขโมยนะครับ ตรงนี้ถุงไว้ใส่ถุงพลาสติกนะครับเวลาแบบเขามีแจกของเราก็จะเอาถุงจากตรงนี้ไปนะครับ ล้างถุงด้วยนะฮะเออต้องล้างถุงด้วย ตรงนี้จะเป็นทางด้านของเครื่องครัวที่ใช้นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ อันนี้เป็นหนังยางครับเอาไว้รับของเป็น เอ่อ หอมใหญ่แล้วก็กระเทียมนะฮะ โอ้ขี้มูกไหลอันนี้เป็นน้ำปลาปลาร้านะครับเป็นปลาร้า ก็จะเป็นท่อน้ำเก่านะเป็นท่อเก่านะเนี่ยมา ตรงนี้มาเป็นตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มีประตูเป็นออกไปข้างนอกนะครับแต่ว่ามันมีตรงนี้ล็อกไว้อยู่นะฮะ ตู้ข้าวข้างในบ้างนะ ไปดูตู้ข้าวข้างในบ้างนะ ก็ไม่เห็นมีอะไรมากครับไม่มีอะไรมากเนาะ โอ้ โควิดบ่นี่เออ ผมลืมเปิดไฟฮะเออ จะเป็นมาม่าครับมาม่ากันนึงนะครับ ช้อน ปลาป่องนะครับ ปลาป่อง เป็นน้ำจิ้มนะครับเป็นน้ำจิ้มนะแล้วก็เป็นเครื่องปั่นนะครับเครื่องนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็นขยะใช้นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นทางด้านของ เนี่ยครับ โอ้ยเปิดกล้องจังใสแล้วนี่ครับ ไอ้ ข้างในก็จะมีเป็นตะแกรงเหล็กนะครับเป็นที่ไล่อะไรสักอย่างเนี่ยเป็นน้ำมันนะครับ อันนี้ อันนี้เอ่อเป็น ที่ไว้ใส่ผักนะครับเป็นผัก ดองอ่ะ ถูกพลาสติกทีนึงนะครับโอเค ตรงนี้ก็จะเป็น ไม้กวาดครับเวลาทำอะไรแบบผมก็จะสามารถแบบนั่นได้นะฮะตรงนี้ก็เป็น ที่ตักนะครับโอเคฮะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ